เอาแล้วเว้ยคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันใน map Raise Animal หรือจับสัตว์นั่นเองนะครับผมโดยในวันนี้นะครับผมจะมาตามล่าหาตัวที่ชื่อว่าไทแลนโนซอรัสเล็กเว้ยโดยไทแลนโนซอรัสเล็กนี่นะครับผมเราต้องขี่สไปโนซอรัสนะ120 วินะครับผมน่าจะง่ายอยู่นะสไปโนซอรัสนะครับผมแต่มันน่าจะหายากเพราะว่าให้เราไปดูใน map ตรงนี้ใช่ไหมใน play เนี่ยใน map นะครับผมนี่ผมจะซื้อเครทาเทล่ามาเป็นไดโนเสาร์นะครับผมซื้อมาแล้ว biome นี้ก็จะมีสไปโนซอรัสนะครับผมที่มีโอกาสเกิด 1% มาดูกันว่ามันจะเกิดให้ผมไหมครับผมสำหรับวันนี้นะ ไปเราก็เปิดอ้าวได้คิซึเนะนะครับผมคิซึเนะได้มาแล้วเปิดคิตตันแล้วมันมีโอกาสได้แบบนี้เลยเหรอไปเราก็เริ่มทำการซื้อเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมเราก็มุ่งหน้ากันไปกับพี่ฟีนิกซ์สุดโหดกันเลยดีกว่าไปที่แครทาเทล่าแล้วก็เลือกเอาให้เราเลือก biome สวาน่าแล้วกัน ocean คุณดา
2,000 years later.
โหเริ่มมาแล้วเกิดที่ biome นี้เลยเราก็ตรงไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจอ biome ที่เราต้องการนะครับผมเพื่อนๆอันนี้เราก็ชิลเลย biome นี้มันน่าจะง่ายอยู่เลยอันนี้ใช่ไหม biome ใหม่นะครับผมเพื่อนๆใช่แคทาเทล่านะ เฮ้ยอะไรอะใครเหรอเก็บได้ ruby เฮ้ยผมขี่ตัวนี้ก่อนสไปโนซอรัสหน้าตามันจะเป็นแบบไหนนี่เพื่อนๆเฮ้ยตัวอะไรครับน่ะ raptor เหรอวะน่ะเฮ้ยตัวใหม่เต็มเลยเฮ้ยตัวแดงๆตัวแดงๆเกิดเต็มเลยถ้าเกิดเต็มอันนี้ผมว่าไม่น่าใช่ละเอ้ยไปตัวอะไรวะน่ะมันใช่สไปโนซอรัสหรือเปล่าเฮ้ย เราตามเขาทันไหมเนี่ยอูด ทัน อุ้ยนึกว่าจะซีมองเทงบะเล่งเป้งซะอีกเฮ้ยเมื่อกี้คอยาวเมื่อกี้คอยาวโหไม่ทันจับได้แค่ตัวนี้แหละเพื่อนๆลมโชยโบกโบยพัดมาใหม่แล้วครับผมเคตาเตล่าแล้วข้างหน้าเรามีน้องเห็บ น้องเห็บติดสถานะน้องเห็บติดสถานะโซล่าเฮ้ยอันนี้ไทรเซราทอปใช่ไหมเฮ้ยนี่ไงใช่อันนี้คือสไปโนป่ะใช่หรือเปล่าคอยาว คอยาวมันชื่อว่าอะไรนะสไปโนไหมแต่ของเราต้องขี่ไทแลโนใช่ไหมไทแลโนซอรัส120 กว่าวิอ่ะน่าจะเป็นไอตัวแดงๆเมื่อกี้แน่เลยไหมไทแลโนซอรัส ไปแล้วก็ขี่คอยาวเลยขี่คอยาวเลยเล่นแบบอุงอุงนี่ <laughs> มีใครล่วงลงมาวิ่งชนเพื่อเปิดเลยครับ ชนแม่มเลยชนแม่มเลยชนไดโนเสาร์ egg เอ้ยได้ไดโนเสาร์ egg นะครับอันนี้บราชิโอซอรัสอ๋อนี่คือบราชิโอแล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้คือตัวอะไรผมว่าไอตัวเมื่อกี้แน่เลยไทแลโนซอรัสไอตัวแดงๆอ่ะใช่ไหม โหโหนี่มันไอทุย ฉันขี่ไอทุยวิ่งลุยลงคลองอย่างนี้ต้องกลับไปขี่ไอทุยต่อแล้ว ปึ๊บจะไปขี่ไอทุยผมจะไปขี่ไอทุย มาผมกลับมาใหม่ละไอทุยแม่งเล่นผมแล้วไงโอ้โหน้องทุยนี่ไงเคเทล่าครับผมมาดูกันดีกว่าตัวนี้คือตัวอะไรโอ้ยตัวนี้มีปีกตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นไอ้นี่ป่ะตัวอะไรนะไพอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ไพตัวพีอ่ะตัวพีอ่ะผมจำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวรอบอกชื่อก่อนดีกว่าตัวนี้คือ เพเทลาดอนใช่ไหมเพเทลาดอนอันนี้เพเทลาดอนนู่นไงนู่นไงนู่นไงแดงๆอ่ะใช่ไหมน่ะใช่หรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่มันคือตัวอะไรหรือว่าไม่ใช่ <laughs> ใช่หรือเปล่าวะคุณผู้ชมตัวแดงๆนี่ผมว่าไม่น่าใช่นะมันเกิดเยอะเกินไปไหมตัวนี้จะเป็นตัวอะไรสวิง ยูทาแรปเตอร์อ๋อไม่ใช่แล้วตัวไหนวะอ๋อแพ็กเมจจอยเน็ต speed คูณ 1.2 มันเกิดมา2ตัวแล้วมันมีเพื่อนมาเดินด้วย เอ้ยเจ๋งว่ะ ตัวนู้นใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าน่ะตัวใหม่ เฮ้ยเฮ้ยชึบนี่ไงใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเฮ้ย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 ใช่หรือเปล่าเนี่ยมันจะใช่หรือเปล่าไอตัวที่เราต้องขี่ให้ครบ120วิเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งเร็วแล้ววิ่งเร็วแล้ววิ่งเร็วแล้วเฮ้ยโชโชยูโชโอ้ยโอ้ยโอ้ยยูโชโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมว่าหลอดมันนานแบบนี้ผมว่าต้องใช่แน่ๆเลยไอตัวที่มันต้องขี่120วิเนี่ยโอ้ยอย่ามาตัดหน้ากันแบบนี้สิรู้สึกหวาดเสียวซะเหลือเกินแต่ไม่เป็นไรวิ่งฝ่าแม่งเลยว้าวว้าวมาแล้วครับหลอดจะเต็มแล้วเพื่อนๆใช่หรือเปล่าตัวนี้ขอให้ใช่เถอะตัวอะไรตัวนี้ชื่อว่าอะไรปึ้ง คาโนทอรัสไม่ใช่นี่วะโอ้โหเขาต้มกันได้เว้ยแหวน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 โอ้โหแล้วดูขี่แบบพร้อมตีลังกาฟินิกเกิดนี่เกิดฟินิกเกิดพุชนี่โหยชาร์จนานจัดผมบอกเลยฟินิกตัวนี้เรามาตามล่าไอตัวไดโนเสาร์ไม่ใช่หรอเราไม่ได้มาตามล่าฟินิกเว้ยฟินิกนี่เราได้โคตรเยอะโอ้โหแล้วชนแล้วเผลอชนพุ่งเลยโอ้พุ่งทะยานอุ้ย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 อย่ามาวิ่งตัดกันชวบชวบลาลาลาเด็กชายคนนั้นจะไงเอาในมือของเขามีปีโป้ พอได้ดิบพอได้กินเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอทุยไอทุยไอทุย อุ้ยไอทุยเกือบแล้วไอทุยโอ้โหเกือบทำเนื้อทุยทอด แล้วเมื่อไรมันจะเกิดวะนี่เมื่อไรมันจะเกิดวะนี่โอ้โหยโอ้โหยใจร่มๆดิวะใจร่มๆดิวะค่อยวิ่งกันดิมึงอย่าวิ่งตัดโอ้โหถ้าเล่นสิงโตแพทเก่าแล้วจับหม่ำให้หมดอะแค่นั้นแหละมาแล้วมาเร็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 วเร็วมาเร็วโอ้โห ไอ้ทุยโอ้คุณผู้ชมและไอ้ที่มันไปดูเนี่ยตัวนี้นะครับผมมีโอกาสเกิดเว้ย 1% แต่ว่าไอตัวที่เราไปเจออ่ะมันมีโอกาสเกิด 2% แล้วมันเกิดอย่างบ่อยเลยใช่ไหมตัวนี้นะครับผม 2% นะงั้นอีก 1% เนี่ยผมว่าก็ไม่น่ายากอะไป let's go เลยดีกว่ามาครับผมไบโอมเคตาเตล่า อุ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไง ว้ายว้าย1% 1% 1% 1%มาแล้ว1%เฮ้ยเฮ้ยกี่ให้ได้120วิครับผมเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยพวกเองอะหลบไปดิพวกเองอะเอ้ยเฮ้ยอย่ามาชนอย่ามาชนเอ้ยมันเดินช้าจังวะขาตวมเตรียมชิเฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงเราต้องแอบแอบเราต้องแอบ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 ไปก่อนแอบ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 อีอีอีเฮ้ย1% 1% 1% 1% 15 second ผมกลัวไม่รู้ว่าตัวนี้ทำ skill อะไรได้นะครับ ขี่ให้ถึง120วิตัวที่เราตามล่าจะเกิดแล้วเฮ้ย เฮ้ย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  น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวไปไปเราเล่นที่แบบนี้เลยที่แคบๆเนี่ยช่องแคบมะละกาแคบมะละกานี่แหละเฮ้ยค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดินโอ้โหแล้วมันกองกันละเนระนาดมาก แล้วมันกองกันละเนระนาดมากเอ้ยอย่าเพิ่งมาใกล้อย่าเพิ่งมาใกล้ตอนนี้ The ground rumble in the distance เฮ้ยดูเหมือนจะมาแล้วไหมมันเหมือนจะมาแล้วไหมมาเถอะมาเถอะอุ้ยได้แล้วสไปโนซอรัสนี่ครับผมบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาผมว่าใช่ละผมว่าตัวนี้แหละที่เราต้องขี่สไปโนซอรัสนะครับอ๋อไทแรนโนซอรัสนี่เหรอที่เรากำลังจะตามหาแต่เราต้องขี่สไปโนใช่ไหมมาแล้ว โอ้ T-Rex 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 มาแล้ว T-Rex มาแล้วตามครับตามรออะไรล่ะพี่ กระโดดกระโดดกระโดดน้องๆตามดิเฮ้ยแล้วกลัวอะไรเดินไปเลย เดินไปเลย เฮ้ยเอ้ยตามเรียบร้อยทันทันทันว้า เฮ้ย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 แล้ววิ่งอย่างข้างแล้ววิ่งอย่างข้าง ใจร่มๆใจร่มๆไอ้นกตุรกีอย่าเพิ่งเดินมา ไอ้นกตุรกีอุ้ยงูอีกโอ้โหไอ้นกตุรกีเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโหแล้วตัวยังใหญ่ตัวยังเบลอคำรามว้า โหและชิวและยังชิว ได้มาครึ่งทางแล้วเรายังไม่โดนตัวอะไรชน อย่าเพิ่งมาชนละกัน ขอให้เทมติดก่อนแล้วค่อยมาชนนะน้องทุยน้องทุยอุ้ยชนไปแล้วทีนึงโอ้โหใจล้มๆใจล้มๆใจล้มๆรารา รากลัวหน่อยเถอะ อุ้ยอย่ามาชนกันเลยขอร้องเฮ้ยคำรามดิคำรามดิคำรามดิคำรามคำรามรา โอ้โหคำรามคำรามแล้ววิ่งคำรามแล้ววิ่งเฮ้ยไอ้คอยาวอย่าเพิ่งมา กลัวซะเหลือเกินโคตรน่ากลัวคำรามอีกสักทีนึง มาดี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  อุ้ยอุ้ยแล้วเผลอชนแล้วเผลอชนเฮ้ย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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอย่าพึ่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 งมาชนอย่าพึ่งมาชนผมเหลือหัวใจสุดท้ายแล้วไม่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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วอีกนิดนึงแล้วอีกนิดนึงแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติดยังติดยังติดติดเถอะติดเถอะติดเถอะ ติดเถอะติดเถอะเร็วเร็วเร็วโอ้โหเล่นอะไรไม่เคยลุ้นขนาดนี้มาก่อน โอ้ย โอเคครับชิลละเทมติดละเป็นลูกน้องเราแล้วครับผมโอเคนะครับผมนี่ไทแรนโนซอรัสเล็กของเรานั่นเองก็ทำการวางไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็ โอเคน่าจะหมดเพียงแค่เท่านี้แล้วนะ สำหรับภารกิจของเราในวันนี้นะครับผมโอ้โห ได้คลิปเซนเนฟมาอีกอย่างงามเลย โอเคส่วนวันนี้ก็น่าจะหมดเวลาเพียงแค่เท่านี้นะครับผมโอเค ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่รับชมถึงตอนนี้นะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย กดติดตามยิ่งดีเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ